มดของ Mslaz นะครับ แต่ได้มาเป็นสีของที่มันไม่ตรงกับสีของรถนะครับ เนี่ยแค่เสร็จละ แค่จะเสร็จแล้ว ว่าใกล้จะเสร็จครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเราได้ติดแล้วก็ได้ตกแต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ เพราะมันทำให้เข้ากับรถ ได้ดี สวัสดีครับวันนี้BANGBEAN PAPAIนะครับ พอดีเราได้ ครอบเบาะทรงตูดหมดของ Mslaz นะครับ แต่ได้มาเป็นสีของที่มันไม่ตรงกับสีของรถนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแปลงสีนี้ จากสีแดงครับรถของเราจะเป็นสีนี้รถ รถจะเป็นสีสีน้ำเงินเนี่ย เนี่ยสีน้ำเงิน แต่ว่าตูดหมดที่เราได้มาครับครอบเบาะตูดหมดที่เราได้มาเป็นสีสีแดงครับ มันมีทำเพื่อให้เป็นมันเข้ากันมันไม่เข้ากันครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทำการเปลี่ยนแปลงครับให้มัน ดูดูดีกว่าเดิมเลยกัน ขั้นตอนแรกที่ทำก็ ลองติดตามมาดูนะครับว่าเราทำ กันแบบ แบบไหนนะครับตามเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เราจะมาทำการเปลี่ยน เปลี่ยนสีของ ครอบเบาะทรงตูดหมดของ Mslaz นะครับ จากสีแดงครับ ไปทำให้เข้ากับ ตัวสีของรถนะครับโดยการติดสติ๊กเกอร์นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการติดสติ๊กเกอร์นะครับ เราติดตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบครับ พอดีเราเรามีสติ๊กเกอร์อยู่เรื่อยๆอยู่ครับ เพื่อจากการติด รถ ตัวเก่าครับ เอามาติด ลองเลยว่ามันจะ สวยงามกว่าเดิมไหมครับ ติดไปเลยครับอันที่ครอบๆนี่เราคอยเอามีดตัดนะครับ ที่มันเกินครอบเนี่ยคอยเอามีดเดี๋ยวก็ห้ามีดมาติดมาตัด ทีนี้เราลองติดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ทั่วนี่เลยครับ ที่เราครอบนี่เราคอยตัดเอา ติดตรงไหนดีไหนก็ได้ติดไปเลย ติดไปเลยเอาไหนก็ได้ครับ ทำไมเรามาเลยตอนที่เสร็จเลยก็ได้เลย ติดไปเลยติดไปเลย นี่ก็เราได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแค่เสร็จละ แค่จะเสร็จแล้ว หรือว่าใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็ติดไปเรื่อยๆนะครับไอ้ที่เขาครอบๆนี่ ครอบๆนี่เลยเราค่อยมาแต่งเราเอามีดตัดเอาคัตเตอร์ตัดเอาครอบๆนี่ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่เรื่องครับเป็นสติ๊กเกอร์ กันน้ำด้วยนะครับตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์กันน้ำนะโดนน้ำได้ครับ โดนน้ำมันไม่เป็นไรนะ สติ๊กเกอร์กันน้ำครับ เอากันน้ำไหมกันน้ำไหมนะกันดำกันดำ เออบดีกบเนี่ยมาครับ โรลลิงสโตนเอาไม่ใช่ครับ นี่เป็นโรลลิงสโตนโรลลิงสโตนปักปักฟ้าเลยวะ โรลลิงปักฟ้านะ อย่าโรลลิงปักแดงครับ เราก็ติดไปเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ มีความอดทนสูงนะ เพราะมันต้องหนังติด ต้องไล่ ลมด้วยต้องไล่อากาศฟองอากาศ เพื่อไม่ให้มันเป็นฟอง ไข่ก็จะมีจุดเดียวนะครับนี่ไข่เสร็จเลยใกล้จะเสร็จแล้ว นี่มีอันนึงก่อน จุดนี้ครับ จุดสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีหล่นๆอยู่ครับ ยังมีเกินๆอยู่นะแล้วก็ค่อยตัดเกินครอบๆนะครับ นี่ครอบๆแบบนี้ นี่หล่นๆแบบครอบๆแบบนี้ นี่หล่นๆครอบเหมือนกันนี่นี่หล่นๆนี่หล่นหล่นครอบอันนี้ครับ เราจะทำการตัดนะครับ นี่ก็หล่น แล้วก็ใช้คัตเตอร์คัตเตอร์จะต้องเป็นเห็บคมๆนิดนึงครับ แล้วก็ตัดออก หลอดตัดออก ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเป็นมือสมัครเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ทำพืชได้พอได้พอว่ามันได้ ตัว ตัวขอบขอบเบาะหรือว่าทรงจุดหมดนี่ครับมันได้มามันคนละซี่กันนะครับ มันก็จำเป็นต้องทำอันนี้พอเราไปทำ ไปทำซี่มันก็ใช้เวลานานนะครับ นี่ติดสติ๊กเกอร์ก็มันไม่ค่อยนานเท่าเท่าไรนะครับ นี่เราก็มา เก็บงานนะครับ อันนี้ที่เป็น มันเกินเกินเกินครอบนะครับเราก็ตัดออกครับ ในที่ที่เป็นฟองอากาศเราก็ห้าเข้มมาเลยมาจิ้มหรือว่าเอามีดกรีดนะครับ อันนี้ก็มันเกินอยู่ครับเราก็ตัดออก ตัดออกครับ ตัดแล้วก็ เอามือนี่ครับกรีดกรีดให้มันแน่นๆครับ ให้ลมเข้าให้มีฟองอากาศ นี่ก็ไม่ต้องสนใจครับอันนี้มันตัดออกแล้ว ก็เอามือมีดเอามือรีดรีดนะครับ รีดให้มันแน่นๆนะครับ นี่ตัดออกเลย กรีดอะไรรีดอ่ะ นี่ก็เกินมาเกินมาเราก็ตัดให้หมดเลย ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าถ้าเราเสียดายว่าเป็นฟองอากาศมันก็ จะทำให้เวลานั้นเวลาเราขี่รถโดนพ่นโดนอะไรครับน้ำจะเข้าใน ในซอกนี้ได้ในในร่องเนี้ย แล้วก็กรีดกรีดตัดเขา ไม่ตัดตัดมันก็กินครอบนิดนึงครับ ตัดออกเลยแล้วก็รีดนะครับ นี่นี่ด้วยครับ ต้องใช้กรรไกรเอาต้องใช้มีดคัตเตอร์ที่คมๆนะ มีคัตเตอร์ว่ามีดอะไรก็ได้ครับที่คมๆครับมัน นี่ ตัวนี้นะ หมดแล้วนะ เป็นจริตจริตให้มัน ทีนี้ก็รีดนะครับ นี่รีดรีดให้มันเรียบไปเลยครับ ให้มีฟองอากาศเข้าได้ครับ นี่จะได้ประมาณนี้นะ แต่ยังมีครอบๆไม่แต่งเลยเราคอยแต่งออก นี่จะได้ประมาณนี้ จากสีแดงเดิมๆก็จะได้เป็นเนี่ย ที่เลือกคอยแต่งเอา จากสีแดงแบบ มันไม่เข้ากับรถนะน่าจะมีพอเราทำอย่างนี้ครับน่าจะเข้ากับรถครับ จะช่วยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยกันครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเราได้ติดแล้วก็ได้ตกแต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ จากสีแดงจะกลายเป็นสีนี้นะจะกลายเป็นแบบนี้แบบนี้เลยครับติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะ ที่เหลือเราก็ทำงานอื่นต่อครับวันนี้ นี่เป็นสติ๊กเกอร์ที่เหลือจากงานอื่นนะครับพวกเอามา ใช้มาหลายคนเลยมีเยอะครับ นี่จากแบบว่า สีแดงครับ แต่เรามาติดสติ๊กเกอร์นี้ก็จะได้อีกแบบนึงครับ สวยขึ้นครับ น่าจะสวยขึ้นนะสวยกว่าเดิมนะสีแดง พอสีแดงมันไม่เข้ากับรถไงสีน้ำเงินแต่ว่านี่เรา ทำน่าจะเข้ากับรถด้วย ประมาณนี้ครับได้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนที่เราใส่กับรถเลยว่ามันจะเข้าไม่เข้าครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ เนี่ย ไปใส่ในที่รถนะครับ ก็มันจะดีว่าที่เป็นสีแดงล้วนๆเนาะ มันจะสวยว่า อันนี้ก็เราทำการ ใส่ไปแล้วนะครับที่เราติดสติ๊กเกอร์ไว้นะครับ ก็มันจะทำให้เข้ากับรถ ได้ดีนะผมว่านะกับลายเนี่ย ที่ว่าเป็นสีแดงล้วนๆนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ สวยขึ้น ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรก็ลองติดตามกันดูนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ